สวัสดีค่ะ ได้เวลาที่คุณผู้ชมค่ะ จะได้อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงกับรายการสยามดารานิวส์และก็มิเชลค่ะ มาเริ่มต้นช่วงแรกของรายการกันก่อนเลยค่ะ กับช่วงข่าวหน้าหนึ่งค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ เป็นข่าวดีของว่าที่คุณพ่ออย่างหนุ่มเขตฐานทัพค่ะ ที่เจ้าตัวก็มาเปิดเผยว่าฤกษ์คลอดลูกคนแรกของเขานั้น จะมีขึ้นในเดือนธันวาคมนี้แล้วค่ะ
ออกอาการโล่งอกแบบสุดๆเลยค่ะสำหรับว่าที่คุณพ่อป้ายแดง อย่างนักแสดงหนุ่มเขตฐานทัพ หลังลูกชายในท้องสีภรรยา แนทเปรมิกา อายุครรภ์เจ็ดเดือนกว่า เกิดดิ้นแรงผิดปกติ จนต้องเข้าไปให้แพทย์ตรวจอย่างกระทันหัน โดยหนุ่มเขตบอกเขาว่า หลังจากให้หมอตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อาการที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติค่ะ ส่วนกำหนดคลอดอยู่ในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งได้ดูฤกษ์ผ่าคลอดไปบ้างแล้ว แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของลูกและสาวแนท โดยตอนนี้ได้ตั้งชื่อเล่นว่าดีจ้า รอลูกชายที่ใกล้จะลืมตาดูโลกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ล่าสุดคือเต้นแรงไปหน่อย คือคือปกติเนี่ยเขาจะเต้นเป็นเป็นเวลาครับคือจะเต้นแล้วก็มีพักไปแต่พอดีวันวันนั้นเนี่ยเอ่อเต้นจนแบบแนทเขารู้สึกแบบแรงมากแล้วก็แล้วก็แล้วก็เหมือนแบบผิดปกติแล้วเป็นเวลานานพอสมควรอะไรเงี้ยครับเต้นจนต้องวางคือกำลังทำงานอยู่กำลังกำลังทำอะไรอยู่สักอย่างแล้วก็ต้องหยุดเพื่อแบบจับท้องว่าทำไมลูกเต้นแรงจังเขาคือผมเองก็ไม่ได้อยู่บ้านแล้วก็เขาเองเนี่ยก็ ก็เหมือนกับไลน์คุยกันอยู่ว่าเฮ้ยลูกเต้นก็ก็ตอนแรกก็บอกว่าลูกเต้นอยู่อะไรก็ก็ไม่ได้ไม่อะไรแต่ว่าสักพักคือแบบเต้นไม่หยุดเลยประมาณแบบห้านาทีแล้วอะไรเงี้ยก็แบบเขาแบบเออเขาก็เลยตกใจผมเลยว่าเออท่านไปหาหมอซิไปเช็คดูอะไรเงี้ยก็คือโทรไปปรึกษาคุณหมอก่อนคุณคุณหมอที่ฝากท้องครับก็คุณหมอก็บอกว่า ให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลก็คือต้องไปเข้าเครื่องตรวจแบบไปไปจับ ดูชีพจรของเด็กว่าเป็นไงปกติก็ ก็เขาก็เขาก็เป็นเด็กที่ที่ค่อนข้างจะ active ครับกระตือรือร้นแล้วก็แล้วก็ เต้นแรงตลอดเวลาอยู่แล้วแต่แต่นี่คือแบบแรงผิดปกติก็ขึ้นไปถึงแบบเอ่อ heart rate เขาขึ้นไปถึงประมาณเกือบร้อยแปดสิบเป็นเวลาสามนาทีซึ่งซึ่งอาจจะเป็นได้คือมันโชคดีที่มันคือคือที่มันไม่น่ากังวลคือมันมันสัมพันธ์กับการเต้นของเขาคือจะมีทั้งกราฟที่แสดงของการ active ของร่างกายการขยับของร่างกายแล้ว sync กับตัวคลื่นหัวใจซึ่งมัน sync กันคือพอขยับเขาขยับตัวแรงขึ้นเรื่อยๆหัวใจเขาทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยมันก็เลยเป็นกราฟที่โอเคเพียงแต่ว่าเวลาเขา peak ของเขาแล้ว peak นานไปหน่อย peak สามนาทีอะไรเงี้ยไม่มีนะครับแล้วเท่าที่ตอนนี้ก็ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็คือก็คือเป็นเด็กแข็งแรงคนหนึ่งแล้วก็ท้องของเอ่อแนทก็ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรครับ ตอนนี้เจ็ดเดือนกว่าแล้วครับกำหนดคลอดน่าจะประมาณกลางธันวาครับเออเป็นชื่อเล่นที่เราตั้งไว้อยู่แล้วนะครับคือตั้งแต่ชื่อนี้มันมาตั้งแต่วันวันแรกที่เห็นเขาแล้วตั้งเป็นเม็ดถั่วครับเล็กๆอะไรเงี้ยก็ก็ก็มาจากสวัสดีจ้าอืมก็ก็เราก็เลยตั้งแบบกลางๆว่าชายก็ได้หญิงก็ได้คือตอนนั้นยังไม่รู้เพศนะครับก็ตั้งไว้
ถึงแม้การกระทำจะชัดเจนว่าสนิทสนมกันมากกว่าพี่น้อง แต่ทั้งนางเอกสาวโบเมลดา กับพระเอกหนุ่มไมค์ภัทรเดชก็ยังคงปากแข็งบอกไม่มีอะไรในกอไผ่อยู่ดีค่ะ โดยล่าสุดทางด้านสาวโบ ก็เพิ่งโพสต์ข้อความอวยพรวันเกิด แม่ของหนุ่มไมค์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเจ้าตัวชี้แจงบอกค่ะว่าถือเป็นเรื่องปกติ เพราะมีความสนิทสนมกับทางครอบครัวของฝ่ายชายอยู่แล้ว แต่ถึงจะเข้าได้ดีกับครอบครัวของหนุ่มไมค์ยังไงก็ยังคง status อยู่ที่พี่น้อง พร้อมยังพูดเปิดทางให้คนอื่นสามารถเข้ามาจีบได้อีกด้วยค่ะ
โอ้ยก็คงไม่ฟินขนาดนั้นมั้งคะ อืม <laughs> จริงค่ะ ก็ ก็เป็นผู้ใหญ่อะค่ะ ที่เราสนิทด้วยอะไรเงี้ย ก็ต้องก็ต้อง happy birthday แล้วก็ไม่หนูบอกว่าอะไรนะ รักไม่น้อยไปกว่าคนอื่น
อ๋อ ไม่หรอกจริงๆแล้วเราค่อนข้างใกล้ชิดกันไงคำอวยพรก็อาจจะดูแบบใกล้ชิดกันหน่อยครับเป็นปกติครับส่วนมากก็มีไปทำบุญครับ
อืม
ไปทำบุญล่าสุดก็ไปอ่าไหว้พระเก้าวัดเก้าวัดใช่ครับที่ที่
ใช่ค่ะ คือจริงๆ ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ไปแค่สองครอบครัว เพราะว่าจะมีพี่
มีแฟนคลับ
พี่ผู้ใหญ่คนนึงอะค่ะ
อามีแบบ
ใช่ เขามีรถอะเขาจะเป็นรถตู้อะค่ะ
เป็นเป็นเรียกว่าแม่นมครับเป็นแก๊งแม่นมแฟนคลับบ้านคู่ครับ
ใช่
อาเขาก็จะพาไปทำบุญอย่างงี้ครับทำบุญร่วมกันว่างั้น
ใช่ค่ะอืม ยังไม่ถึงเป็นลูกสะใภ้นะคะ แต่น่าจะเป็นน้องสาวพี่ไม้มากกว่า เพราะว่า คือมันจะเรียกว่าลูกสะใภ้ก็ไม่ได้อ่ะอืม
เป็นน้องสาวที่น่ารักเป็นน้องคนหนึ่ง
เป็นน้องสาวที่น่ารักจริง
ที่ดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับ
ๆอืมครับ โอ้ยเด็กสิบสองสิบสามก็มีแฟนแล้วก็มี นี่เขาไม่จีบไงมันจะเป็นแฟนได้ไง ใช่ไหมเออ
พูดมาอย่างงี้โอ๊ย
<laughs>
ครับผม เป็นเรื่องของอนาคตครับตอนนี้ทำงานก่อนเนี่ยผมก็มี plan ทำอะไรหลายๆอ่ย่างเดี๋ยวมี
ใช
plan ซื้อบ้านด้วยครับก็ทำงานตรงนี้ก่อนนะครับดูแล่
ใช
แม่ก่อน
ไม่หนูไม่ได้เอ่ยปากให้พี่ไม้จีบหนูเอ่ยปากให้คนอื่นค่ะ
อ๋อ
ก็ ถ้าใครอยากจะจีบ
ซีดแล้วเนี่ย
เออ
<laughs>
ไม่มันอยู่ที่มันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าว่าคนนี้ใช่หรือเปล่า อาจจะมีคนอื่นที่ใช่มากกว่าก็ได้ ใช่ไหมฮะพี่ไม้ก็น่ารักค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช่เต็มร้อยกำลังดูอยู่ตอนนี้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อืมอุ้ยไม่ก็ก็ต้องดูไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้าสมมติว่าทุกคนอยากจะให้แบบเราคุยกันจริงๆอะไรเงี้ยสถานะตอนนี้นะคะ
ไป
ขอประกาศให้ทุกคนได้ทราบกันไว้ณที่นี้ด้วยว่าเราสองคนเป็นพี่น้องกันค่ะ
ส่วนที่มีการเปรียบเทียบทั้งคู่กับคู่ขวัญอย่างหนุ่มณเดชน์กับสาวยาย่าที่ชอบพากันไปทำบุญอยู่บ่อยๆเหมือนกันนั้นทั้งสาวโบกับหนุ่มไม้บอกไม่ซีเรียสแต่ทางที่ดีก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับใครเลยจะดีกว่าค่ะ
ก็ดีสิครับ
จะเป็นก็ดีเนาะ
ครับ คู่บุญก็ยังดีครับ
ใช่เพราะว่าถ้ามีโอกาสไปทำบุญได้ก็ดีมากแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่หรอกครับ การทำบุญนี่คือเป็น เป็น เบสิก ของทุกคนอยู่แล้วว่า
เรื่องปกติ
ทำให้เราสบายใจ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เนาะเพราะทุกคนก็มีสิทธิ์เปรียบเทียบกันได้อยู่แล้วเพราะอะไรที่มันคล้ายๆกันเนี้ยก็คือมันสามารถอะมันเปรียบได้อยู่แล้วค่ะแต่คือเราสองคนอย่างเงี้ย character ก็ไม่ได้คล้ายๆกับณเดชน์ญาญ่าอยู่แล้ว
มีกระแสข่าวน้องชายสุดหล่ออย่างไมค์พิรัตน์มีแพลนที่จะอุปสมบทเร็วนี้ล่าสุดพี่ชายอย่างหนุ่มก๊อฟพิชยะก็เผยว่าเลิกดีน่าจะเป็นช่วงปลายตุลาคมนี้ส่วนจะวัดไหนรอให้หนุ่มไม้เป็นคนออกมาพูดในส่วนของรายละเอียดเองดีกว่าค่ะ
อ๋อใช่ใช่ครับครับผมก็น่าจะเป็นช่วงเอ่อปลายเดือนนี้ครับครับไมค์บวชเอ่อน่าจะเป็นเอ่อที่ในที่ในเอ่อในกรุงเทพก่อนครับแล้วก็เขาน่าจะย้ายไปที่ต่างจังหวัดนะครับยังไม่ได้กำหนดว่าวันที่คือน่าจะกำหนดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก๊อฟรอให้ไมค์มามาบอกเองดีกว่าครับว่าวันชัวร์ๆวันไหนเดี๋ยวก๊อฟบอกผิดจะข้อมูลผิดก็ไม่ได้มีอะไรนะครับคือเขารู้สึกว่าเหมือนเขาเขาอยากจะบวชนะครับอืมก็ก็แค่นั้นเองครับอืมถ้าในเชิงลึกก๊อฟไม่แน่ใจนะว่ามีแก้อะไรหรือเปล่าแต่ก๊อฟคิดว่าเหมือนเขา เขาคิด plan มานานแล้วล่ะว่าเขาอยากจะบวชอะไรเงี้ยซึ่งแบบช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเหมือนเอ่อยังไม่ต้องบินกลับไปที่จีนอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบหาเวลาว่างบวชนะครับไม่ทราบครับก็ยังไม่ทราบว่าบวชกี่วันเพราะว่าก๊อฟยังไม่ได้ถามคุณพ่อเลยรู้แต่ว่าเอ่อน่าจะเป็นเดือนนี้ครับปลายเดือนนี้สักสักวันหนึ่งสถานที่กำลังรอ confirm อยู่ครับเดี๋ยวรอให้ให้ไมค์มาบอกสถานที่แล้วกันเนาะ
โดนจับตามองในเรื่องของความรักเข้าให้ซะแล้วค่ะสำหรับสาวปูไปยาที่ล่าสุดเจ้าตัวนั้นได้เป็นพรีเซนเตอร์เปิดตัวคอลเลคชันน้ำหอมแบรนด์หนึ่งแต่ไร้ซึ่งเงาคุณแฟนสุดที่รักอย่างหนุ่มโน้ตวิเศษงานนี้เจ้าตัวก็ออกมาบอกเขาว่าเพราะฝ่ายชายรถติดจึงมาร่วมงานไม่ทันแต่ก็ได้ส่งดอกไม้และทานข้าวเพื่อร่วมแสดงความยินดีแล้วส่วนที่คนมองว่าเธอนั้นไม่ค่อยได้อัพรูปคู่เลยเจ้าตัวก็บอกว่าไม่อยากจะเป็นข่าวเรื่องความรักสักเท่าไหร่เพราะอยากให้คนโฟกัสไปเรื่องอื่นบ้างค่ะ
รถติดค่ะวันนั้นพี่เห็นด้วยฝนตกรถติดแต่พี่สาวเขาก็มาเขาก็ส่งดอกไม้มาแล้วนี่คะก็ทานข้าวค่ะปกติไม่มีอะไร <laughs> อุ้ยเรื่องเล็กจิ๊บจิ๊บพี่เพราะจริงๆเปิดตัวน้ำหอมมันร่วมกับ Belle Perfume มันคล้ายกับเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์จริงๆเราก็ไม่ได้คือไม่ได้ซีเรียสมากถ้าเป็นเปิดตัวธุรกิจส่วนตัวอาหารเสริมปูอันนี้อาจจะเป็นซีเรียสกว่าที่ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ว่าพอบางครั้งเราก็ไม่ได้อยากเป็นข่าวความรักตลอดเวลาเราอยากให้แบบเราก็จริงๆ ไอ จี ปูก็สะท้อนหนึ่งชีวิตประจำวันปูปูออกกำลังกายทุกวันปูถ่ายละครปูทำงานจริงๆปูกับโน้ตเป็นคนที่ไม่ได้ลงรูปคู่กันบ่อยอยู่แล้วลงวันเกิดลงวันวาเลนไทน์ลงเนื่องในโอกาสพิเศษแต่เราไม่ได้ลงพร่ำเพรื่อค่ะแต่ปูกลัวว่าลงบ่อยแล้วมันก็จะมีข่าวแต่เรื่องเดิมอ่ะปูก็อยากจะให้คนโฟกัสกับเรื่องออกกำลังกายเรื่องหน้าท้องแบนเรื่องซิกแพคอะไรอย่างนี้บ้างปกติค่ะเราก็จริงๆเราก็ทานข้าวกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะคะเพียงแต่แบบ ก็ไม่ได้ไม่ได้อยากลงรูปบ่อยอะค่ะ ลงรูปบ่อยพี่ก็ไม่มีอะไรถามหนูนี่คะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ รัก happy ดีค่ะ <laughs>
เป็นกิจกรรมที่สร้างเสริมคนดีจริงๆค่ะสำหรับเสถียรธรรมสถานจัดงานบวกพลังก้าวย่างสร้างกำแพงคนดีซึ่งทางเสถียรธรรมสถานได้จัดงานเสวนารวมพลังคนดีหนึ่งบวกหนึ่งเพื่อหาแนวทางให้เกิดนโยบายสร้างก่อนซ่อมเพื่อคืนสุขภาวะที่ดีเด่นแด่คนไทยทุกคนโดยการทำงานเป็นสามก้าวย่างเริ่มก้าวย่างหนึ่งคือก้าวสร้างกำแพงคนดีเปิดพื้นที่ปลุกพลังหัวใจใจโพธิสัตว์ก้าวย่างที่สองเปิดพื้นที่รวมพลังสร้างผู้นำทางจิตวิญญาณและก้าวย่างที่สาม International ตาราอวอร์ดรางวัลปลุกหัวใจคนโดยหัวใจโพธิสัตว์โดยท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุดได้เป็นผู้นำในการเสวนาธรรมะพร้อมกันนี้ยังมีนักแสดงสาวอย่างซอจียอนมาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
และปิดท้ายช่วงนี้ค่ะกันด้วยเพลงรักแท้หรือแค่เหงาจากหนุ่มว่านธนกฤษค่ะ
แต่ลึกๆไม่แน่ใจเหมือนกัน ภาพที่เห็นดูผูกพัน ที่คนนอกมองกันว่าดี ชื่นชมกันอย่างนี้ แต่ใจยังเต็มไปด้วยคำถาม เธอมองฉันเป็นตัวจริงที่หามานานหรือคบฉันในความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเหงา ไว้เพื่อให้โทรหา เมื่อไม่มีอะไรให้ทำ เธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครั้งในใจ หรือแค่คบไว้ไปวันวัน อยากให้เธอลองมองหน้ากัน บอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ยังไง บ่อยครั้งนะฉันก็ยังเหงา ต่อให้เรานั้นยังจับมือเหมือนเก่า ยิ่งนานยิ่งเหมือนคุยกันไม่ได้ยาว เธอก็เบื่อที่จะฟัง แต่ลึกๆมันก็มีน้อยใจ และฉันนั้นไม่เข้าใจ กับคำว่ารักที่ให้กัน รักนั้นคืออะไร เหตุใดภายในใจยัง